สวัสดีครับ ต่อไปนะครับ ชั้น Presentation Layer นะครับ เรื่องของการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับชีทที่ แปด นะครับ ที่ติดไว้นะครับ พอดีติดปีใหม่นะครับ ก็เลยพักนะพักงานของตัวเองไปก่อน นะครับ แล้วก็มาเริ่มใหม่ พวกเราก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สาม นะครับ เราก็ จะติวกันต่อนะครับ ติวกันจนกว่าจะสอบเลยนะครับ เรื่องของการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ หรือ Cryptography นะครับ การเข้ารหัสข้อมูลก็คือการป้องกันข้อมูลหรือข้อความตั้งต้นนะครับ ข้อความที่เราส่งไป หาผู้รับเนี่ยนะครับ ระหว่างทางเนี่ยมันจะต้องมีการเข้ารหัสข้อมูลเพื่อไม่ให้ถูกดักจับข้อมูลนะครับ มันจึงต้องมีการเข้ารหัสข้อมูลเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าการเข้ารหัสข้อมูลคือการป้องกันข้อมูลหรือข้อความตั้งต้นที่ต้องการส่งไปถึงผู้รับ ข้อมูลตั้งต้นจะถูกแปรเปลี่ยนไปสู่ข้อมูลหรือข้อความอีกรูปแบบหนึ่งเลย ที่ไม่มีใครสามารถอ่านออกได้นอกจากผู้ที่ผู้ส่งเนี่ยอนุญาตนะครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่านะครับการเข้ารหัสข้อมูลหรือ encryption นะครับ นะและการเรียกการแปลงข้อมูลกลับเรียกว่า decryption นะครับการถอดรหัสข้อมูล ดูรูปภาพนะครับจะเข้าใจมากขึ้นนะครับนาย A อันนี้กับนี้นาย B นะครับนาย A และนาย B เนี่ยนะครับส่งข้อความหากัน A ส่งไปหา B นะครับ A เนี่ยส่งคำว่า hello ไปก็จริงนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยเกิดการ encryption นะครับ ข้อความก็จะล็อกทั้งหมดเลยนะครับ จะล็อกทั้งหมดจะไม่มีคำว่า hello เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ยึกยือยึกยือนะครับอ่าพอไปถึง B เนี่ย B ก็จะถอดรหัสมา ก็กลายเป็นคำว่า hello นะครับ อันนี้คือ การเข้ารหัสและการถอดรหัสข้อมูลแบบเบื้องต้นนะครับ ให้เรารู้ว่านะครับ ในระหว่างทางเนี่ยข้อความว่าคำว่า hello เนี่ยจะไม่ไม่เป็นคำว่า hello จะเป็นคำอื่นนะครับ รู้ได้ไงว่ารหัสข้อมูลคืออะไรนะครับ ก่อนที่เราจะติดต่อระหว่าง A และ B เนี่ยนะครับ A เนี่ย กับ B เนี่ยรู้กันนะครับ รู้กันว่าจะใช้กุญแจดอกไหนนะครับ ในการไขรหัสข้อมูลนะครับ A ก็จะบอก B ว่าใช้กุญแจอะไรนะครับ B ก็จะได้ใช้กุญแจนั้นในการถอดรหัสข้อมูลนั่นเอง ต่อไปนะครับ การเข้ารหัสข้อมูลนะครับ โดยปกตินะครับ ก็จะมี สอง กระบวนการนะครับ คือการเข้าแล้วก็การถอดนะครับ การเข้ารหัสข้อมูลนั้นจะแบ่งเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ Secret Key Cryptography นะครับ หรือ Symmetric Key Cryptography นะครับ รูปแบบการทำงานก็คือการถอดรหัสและการเข้ารหัสเนี่ยจะใช้กุญแจเดียวกัน อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ นาย A กับนาย B เนี่ยจะต้องใช้กุญแจเดียวกันนะครับ A ก็ต้องมีกุญแจ B ก็ต้องมีกุญแจ ถึงจะสามารถถอดรหัสข้อมูลกันได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราส่งไป หนึ่งร้อย คนนะครับ เราก็ต้องให้กุญแจคน หนึ่งร้อย คน นะครับ ก็ ตรงนี้จะเกิดปัญหาความยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องให้กุญแจใครหลาย ๆ คน เขาบอกว่าจุดอ่อนของการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็คือต้องมีการจ่ายคีย์ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องหมดเลยนะครับ มันยุ่งยากและเสียเวลานะครับ ถ้าเกิดผู้เกี่ยวข้องมีจำนวนมากกว่า ร้อย ล่ะนะครับ ถ้าเกิดมีเป็นล้านคนล่ะนะครับ ก็ต้องส่งอะไรครับ ส่งคีย์ไปให้นะครับ ตลอดเลยอ่ะดูในรูปนี้นะครับ ในรูปนี้นะครับ ดูคำว่า plain text เนี่ยนะครับ plain text ก็คือข้อความปกตินะครับ เกิดการ encryption แล้วก็จะกลายเป็นข้อมูลยึกยือยึกยือนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยใช้ same key ก็คือคีย์เดียวกันนะครับ แล้วก็แปลงออกมาก็กลายเป็น plain text เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคำว่า hello เมื่อกี้นั่นแหละนะครับอ่าสมมติ plain text เป็น hello อันนี้ก็กลายเป็นยึกยือยึกยือนะครับ แล้วก็จะต้องแปลงกลับมาเป็นคำว่า hello เหมือนเดิมนะครับ ให้สมมติอันนี้นาย A นี้นาย B นะครับ A กับ B ก็จะมีกุญแจดอกเดียวกัน ต้องมีกุญแจตรงกันนั่นเองนะครับ ถึงจะสามารถรับรู้ข้อมูลว่า A ส่งมาว่าไง B ส่งมาว่าไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสองสองคนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารหากันอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดต่อหากันตลอดนะครับ ดังนั้น A ก็มีกุญแจของ B B ก็มีกุญแจของ A นะครับ ก็คือใช้คีย์เดียวกันอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างว่าอ่ามันมีวิธีการ encryption แบบไหนบ้าง ที่ใช้กระบวนการนี้นะครับ มีอะไรครับ D E S นะครับ สาม D E S A E S นะครับ Blowfish อาร์ ซี สี่ อาร์ ซี ห้า อาร์ ซี หก นะครับ จะใช้กุญแจเดียวกันนะครับ ทีนี้มาแก้ปัญหาไอ้ตัวเมื่อกี้นะเป็นคีย์เดียวกันแล้วมันลำบากในการส่งคีย์ไปให้คนโน้นคนนี้นะครับเขาก็เลยคิดมาใหม่เป็น Public Key Cryptography หรือ Asymmetric Key Cryptography นะครับ รูปแบบการทำงานก็คือการเข้ารหัสและการถอดรหัสเนี่ยจะใช้กุญแจคนละตัวกันนะครับ เป็นคู่ของคีย์นะครับ กุญแจคู่นะครับอ่าดูนะครับเห็นไหมอันนี้คนเข้า อันนี้คนถอดนะครับ เข้ากับถอดเนี่ยนะครับ ใช้กุญแจคนละดอกกันนะครับ เขาบอกว่าคีย์เนี่ยประกอบไปด้วยคีย์สองชุดก็คือ private key กับ public key นะครับ private key ก็คือคีย์ที่เก็บไว้กับตัวเอง เก็บไว้กับตัวคนที่ส่งนั่นแหละนะครับ ห้ามให้ใครรู้นะครับ ชื่อก็บอกว่าห้ามให้ใครรู้เนาะเป็นเป็นอะไรครับ private นะครับ private แปลว่าลับนั่นเองนะครับ เป็นคีย์ลับนะครับ เก็บไว้ที่เจ้าของเอง ต่อไปกันเป็น public key นะครับ public key เนี่ยแจกจ่ายให้กับคนทั่วไปที่ต้องการจะติดต่อกับเรา จุดเด่นนะครับ จุดเด่นก็คือจะใช้คีย์ไหนก็ได้ในการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ แต่ต้องใช้คู่คีย์ของมันเท่านั้นในการถอดรหัสข้อมูลนะครับ มาตรฐานที่ใช้คือ อาร์ เอส เอ นะครับ อี ซี ซี ดี เอส เอ แล้วก็ พี เค ซี เอส นะครับ หรือแล้วก็ Diffie-Hellman นะครับ ทีนี้บางคนยังคิดไม่ออกเลย ยังคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันกุญแจมันคนละตัวกัน แล้วมันจะรู้ได้ไงว่า จะถอดรหัสว่ายังไง ทีนี้มาดูการทำงานนะครับเล่าจากรูปนี้เลยแล้วกันนะครับ การทำงานนะครับ สมมติอันนี้เป็นนาย A อันนี้เป็นนาย B นะครับ ถ้า A อยากจะติดต่อกับ B เนี่ยนะครับ ก็จะคุยกันมาก่อนแล้วอ่า อ่า B เอา Public Key มานะครับ B เนี่ยเอา Public Key ไปให้ A เอา Public Key เนี่ยส่งไปให้ A นะครับ เวลา A จะส่งอะไรให้ B นะครับ A ก็จะใช้ Public Key ของอะไรครับ ของ B ในการส่งนะครับ B เนี่ยเก็บอะไรครับ เก็บ private key เป็นของตัวเองนะครับ มี key private กับ key public B เนี่ยส่ง public key ไปให้ A แล้วนะ แต่ private key เนี่ยตัวเองเก็บไว้ไงนะครับ พอ A ส่งข้อความว่า hello นะครับ hello ก็จะถูกแปลงเป็นตัวยึกยือยึกยือนะครับอ่าไอตัวยึกยือยึกยือเนี่ยส่งมาหา B นะครับ ส่งมาหา B เป็นยึกยือยึกยือนี่แหละ B ก็ใช้ private key เนี้ยในการเปิดข้อมูลดูนะครับ เพราะ private key ตัวเนี้ยกับ public key ตัวเนี้ยมันคือคู่กัน มันคู่กันนะครับ ส่วนอ่ะนึกภาพตามอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด B ถ้าเกิด B อยากจะส่งไปให้ A บ้างล่ะ B ก็ต้องขออะไรครับ ขอ public key ของ A นะครับ A ก็ต้องส่ง public key นะครับ public key นะ ไปให้ B A ส่งให้ B แล้วนะ ส่วน A เนี่ยมีอะไรครับ มี private key เป็นของตัวเองนะครับ public key เนี่ยมี public A เนี่ยส่ง public key ไปให้ B นะครับ เวลา B ส่งข้อความอะไรมาแบบ hi นะครับ ส่ง hi มา hi ก็จะถูกแปลงเป็นอะไรนะครับ ตัวยึกยือยึกยือเข้ารหัสนะครับ จากนั้นตัวยึกยือยึกยือเนี่ยก็จะส่งไปให้ส่งไปให้ A ใช่ไหม A ก็จะใช้ private key เนี่ยนะครับ มาแปลงนะครับ private key เอามาแปลงก็จะสามารถรู้ได้ว่า B ส่งอะไรมานะครับ แค่นี้เองนะครับ กลไกง่ายๆอ่ะอันนี้คือข้อดีของอะไรครับ Public Key Cryptography นั่นเองนะครับ ต่อนะครับ ทีนี้ตัวอย่างอัลกอริทึมนะครับของ อาร์ เอส เอ นะครับ อาร์ เอส เอ ก็คือเป็น Public Key นั่นแหละนะครับ ปัจจุบันนะครับ Public Key เนี่ยนะครับ มีการแนะนำมาตรฐาน อี ซี ซี นะครับ หรือ Elliptic Curve Cryptography นะครับเอามาใช้กันมากขึ้นเนื่องจากมีความปลอดภัยเท่าๆกับ อาร์ เอส เอ แต่จุดเด่นของมันก็คือ Key Size เนี่ยมีขนาดน้อยกว่ามากนะ อี ซี ซี นะครับ การเข้ารหัสแบบนี้มันดีกว่า อาร์ เอส เอ ตรงที่ Key Size นะครับ Key Size มีขนาดน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ อาร์ เอส เอ นะทำให้ลดเวลาและลด performance ของเครื่องคอมพิวเตอร์ในการเข้าและถอดรหัสข้อมูล performance คืออะไรครับ กระบวนการทำงาน ต่อไปนะครับ รหัส ASCII แล้วก็รหัส Unicode นะครับ ASCII นะครับก็คือรหัสมาตรฐานของอเมริกานะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนสารสนเทศนะครับ เป็นรหัสอักขระที่ประกอบด้วยอักษรละตินนะครับอ่าอักษรละตินนะเลขอาราบิก เครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ โดยแต่ละรหัสจะแทนด้วยอักขระจำนวน หนึ่ง ตัว เช่น หกห้า นะครับจะแทนด้วย ตัวอักษร A ตัวพิมพ์ใหญ่เป็นต้นนะครับ มีรหัสแทนนะครับ Unicode ก็คือรหัสคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้แทนตัวอักขระเหมือนกัน แต่สามารถใช้แทนตัวอักษรตัวเลขสัญลักษณ์ต่างๆ ได้มากกว่า ASCII อีกนะครับ ASCII เนี่ยเก็บได้ สองร้อยห้าสิบหก ตัวนะครับ หรือ สองร้อยห้าสิบหก รูปแบบ แต่ Unicode นะครับเก็บได้ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัวนะครับ ดังนั้นจะรองรับภาษาได้หลายภาษามากๆเลยถึง ยี่สิบสี่ ภาษานะครับ อ่า Unicode เนี่ยสามารถรองรับภาษาได้มากกว่า อย่างภาษาไทยเนี่ยก็จะเข้ารหัสแบบ Unicode นะครับ Unicode เนี่ยก็จะถูกใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ หลายๆ บริษัทเลย Apple เอช พี ไอ บี เอ็ม Microsoft Unix นะครับ Unicode เป็นมาตรฐานในการกำหนดรหัสสำหรับทุกตัวอักษรทุกอักขระนะครับทำให้ข้อมูลเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายไปมาในหลาย ๆ ระบบข้ามแพลตฟอร์มกันไปมาได้นะครับ หรือสามารถใช้ข้ามโปรแกรมกันอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ อย่างโปรแกรม Microsoft Word เอาไปเปิดใน Open Office เนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้รหัส Unicode นี่แหละนะครับในการทำอ่า Unicode นะครับจะแตกต่างจาก ASCII ก็คือ ASCII เนี่ยจะเก็บข้อมูลเป็นไบต์เดียว ไบต์เดียวก็คือ แปด บิตนะครับ แต่ Unicode เนี่ยเก็บเป็นสองไบต์นะครับ เก็บสองไบต์เนี่ยแสดงว่าเก็บข้อมูลได้มากมายมหาศาลเลยนะครับ สามารถเก็บข้อมูลภาษาหลักๆ ได้ทั่วโลกเลยนะครับ ภาษาหลักๆที่ใช้กันเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาโปรตุเกสนะ ภาษาไทย ภาษาจีนเนี่ย Unicode เก็บเรียบนะครับ เขาบอกว่าภาษาไทยเนี่ยก็อยู่ใน Unicode ด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเอารหัสภาษาไทยไปเปิดในภาษาจีนก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ไม่วิ่งออกมากลายเป็นภาษาจีนหรือหรือตัวอักษรยึกยือยึกยือนะครับ ดูความแตกต่างระหว่าง ASCII กับ Unicode ก่อนนะครับ ASCII นะครับอ่าเป็น American Standard Code for Information Interchange นะครับ Unicode นะครับก็เป็น Universal Character Set of Universal Coding System นะครับ ย่อแตกต่างกันแน่นอนเนาะนะครับ ASCII คือ Standard Encode นะครับในการ Communication ในการติดต่อสื่อสาร ส่วน Unicode นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ไอ ที Standard จะเข้ารหัสตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรเพื่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เพื่อการสื่อสารในอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับ ASCII นะครับก็จะมี สอง อย่างคือ เจ็ด บิตนะครับ กับ แปด บิต ASCII นะครับ เจ็ด บิตก็จะได้ ร้อยยี่สิบแปด ตัว แปด บิตก็จะได้ สองร้อยสิบหก ตัวอักษรนะครับ ส่วน Unicode นะครับ ถ้า ยู ที เอฟ แปด นะครับ ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบหก ตัว ยู ที เอฟ สิบหก ก็จะได้ หกหมื่น กว่าตัวนะครับ ยู ที เอฟ สามสิบสอง นี่ไปใหญ่เลยนะครับ สี่ ประมาณ สี่พัน ล้านไหมก็เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ASCII นะครับก็จะ support เขาเรียกว่า character แบบเจาะจงนะครับ ได้ภาษาอังกฤษแล้วก็สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษแล้วก็เลขอะไรแค่นั้นเองนะครับ ส่วน Unicode เนี่ย support เยอะมากนะครับ ก็ดูสินะครับ ดูความ support ของมันนะครับ support ได้หลายตัวอักษรมากๆนะครับทำให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างระบบเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับ มาดูรหัส EBCDIC นะครับ EBCDIC เนี่ยนะครับย่อมาจาก Binary Code Decimal นะครับถูกนำมาใช้งานในคอมพิวเตอร์ในยุคเริ่มต้นของ ไอ บี เอ็ม นะครับ จัดเป็นหนึ่งในระบบรหัสเลขชนิดแรกๆที่มีความสมบูรณ์นะ และก็ถูกนำมาใช้เป็นตัวแทนสัญลักษณ์นะครับ แทนที่บิตด้วยรหัส บี ซี ดี นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับ บี ซี ดี เนี่ยจะมีขนาด หก บิตนะนะครับ เห็นไหมใช้งานได้เฉพาะตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นไหมพร้อมสัญลักษณ์อื่นอีกนิดเดียวนะครับ ทำให้ บี ซี ดี ถูกนำมาใช้ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ไอ บี เอ็ม ก็พัฒนา EBCDIC นะครับ เพราะว่าความต้องการในการใช้ตัวอักษรมันมีมากขึ้นนะครับ EBCDIC เนี่ยย่อมาจาก Extend Binary Code Decimal Interchange Code นะครับ การเพิ่มขนาดจากเท่าไหร่ครับ จาก หก บิตเป็น แปด บิตนะครับ สามารถแทนค่าข้อมูลอักขระต่างๆ ได้ สองร้อยห้าสิบหก ตัวนะครับ เท่ากับ ASCII เลยนะครับ แต่ว่ารหัส EBCDIC เนี่ยนะครับ จะมีการใช้งานแบบจำกัดนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานแค่ในใน mainframe ของ ไอ บี เอ็ม นะครับ ยังไม่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายเนาะ เนื่องจากมีปัญหาความเข้ากันได้กับรหัส ASCII นะครับ